โกปี้ชุมชนสะพานเคียน ภูมิปัญญาท้องถิ่นสตูลที่หอมกรุ่นนานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูล มีกลิ่นหอมของกาแฟคั่วที่ลอยอบอวลอยู่ในอากาศ ที่นี่คือชุมชนสะพานเคียน หมู่ที่สอง ตำบลควนโดน อำเภอควนโดน แหล่งผลิตกาแฟโบราณที่สืบทอดภูมิปัญญามาอย่างยาวนาน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรสะพานเคียน ยังคงรักษาวิธีการผลิตกาแฟแบบดั้งเดิม โดยใช้เมล็ดกาแฟพันธุ์โรบัสต้า คั่วด้วยเตาถ่านนานกว่า สอง ชั่วโมง จนได้กลิ่นหอมของรสชาติกาแฟที่เข้มข้น กลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนบอกว่า พวกเราทำกาแฟโบราณมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบัน เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จัก แม้จะทำไม่มากเหมือนเมื่อก่อน เพราะขาดแคลนวัตถุดิบ แต่เราก็พยายามรักษาสูตรดั้งเดิมไว้ ด้วยความภาคภูมิใจให้ลูกหลานได้เห็น
คือตอนนี้คือกาแฟโบราณเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่ทางกลุ่มของเราคือทำอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ จาก สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ คือพยายามอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นใหม่ได้ได้เห็นว่าบรรพบุรุษเขาความเป็นอยู่ของควนโดนเมื่อก่อนเป็นยังไงอะค่ะ ก็คือแค่สืบทอดแต่ว่าคือมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะคะ มันเพราะว่าการเมล็ดกาแฟมันก็หายากขึ้นแต่ก็เขาก็มาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะตอนนี้
นอกจากกาแฟผงพร้อมชงแล้ว ทางกลุ่มยังผลิตกาแฟพร้อมดื่มบรรจุขวด และกำลังพัฒนาไปสู่สบู่จากกากกาแฟอีกด้วย เริ่มต้นที่ราคา ยี่สิบ บาท ไปจนถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท กาแฟโบราณยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ในอดีตเมื่อคั่วกาแฟ ชาวบ้านจะนำน้ำตาลที่คั่วแจกจ่ายให้กับเด็กๆเป็นขนมหวานเรียกว่าหูร่าในภาษาถิ่น มีรสชาติหวานเข้ม คล้ายคอฟฟี่
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลนะครับ เราก็จะมาสนับสนุนในเรื่องของอาหารพื้นถิ่นนะครับ เพราะว่าที่ควนโดนนี่มีหลากหลายมาก แล้วก็น่าสนใจอร่อยนะครับ ราคาไม่ราคาย่อมเยานะครับ สมเหตุสมผลนะครับ ก็จะมีคณะนักปั่นจักรยานนะครับ จากตัวเมืองเขาก็ปั่นมาแล้วก็มาแวะพักที่สะพานเคียนที่ควนโดนนะครับ ก็มาทานอาหารพื้นถิ่นนะครับ อย่างเช่นข้าวยำนะครับ ข้าวยำน้ำมูดู หรือว่าข้าวมันไก่ข้าวเหนียวปลาเค็มนะครับ ขนมอาปงแรงง่างนะครับ ซึ่งหลากหลายหลากหลายเมนูนะครับ ก็สามารถที่จะมาสัมผัสที่ชุมชนสะพานเคียนที่นี่ได้ครับ
กาแฟโบราณสะพานเคียนไม่เพียงแต่เป็นเครื่องดื่มที่มีเอกลักษณ์ แต่ยังเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ หากมีโอกาสมาเยือนจังหวัดสตูล อย่าลืมแวะมาสัมผัสรสชาติและกลิ่นหอมของกาแฟโบราณที่ชุมชนสะพานเคียนแห่งนี้นะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก และ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง แปด ห้า แปด สอง ห้า หนึ่ง ส่องใต้นิวส์รายงาน